ทุกคนคะ Good morning ในวันที่เท่าไหร่อะ ที่เท่าไหร่วะ
20
20
25
24 25ในอเมริกานะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปทำ Social Security Card นะคะ เพราะว่าเราอยู่มาแบบจะอาทิตย์คือจูนอะอยู่มาแบบอาทิตย์2อาทิตย์แล้ว อาทิตย์กว่าจะ2อาทิตย์เออ2อาทิตย์กว่านั่นแหละ เราก็น่าจะได้เวลาแล้วนะคะ ก็จะไปทำ Social Security Card กันค่ะ
Do you go and have a ceremony for them?
Yep.
Yeah. Okay. That's what that first place was. We call it a funeral home.
ทุกคนคะ ตอนนี้จูนนะคะก็กลับมาจากการทำ Social Security Card กันแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเราก็กลับมากันแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ จูนนะคะก็จะมาแชร์เรื่อง Social Security Card กันนะคะว่าเราเป็นเด็ก J1 เนี่ยเราต้องใช้อะไรกันบ้างนะคะใน Social Security Card กันนะคะ ก็เนี่ยแอบฟังอยู่ใช่ไหม ก็คือการทำ Social Security Card นะคะหลักๆคือที่คุยกับนายจ้างมาเหมือนกับว่าจูนมาก่อน แล้วเหมือนต้องรอประมาณ 10 วันอันนี้คือขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐแล้วก็แต่ละเมืองที่เขามีการ due date กัน แล้วแต่เลยว่าเขาจะคุยกันว่าอะไร แต่ของจูนอะต้องมาถึงก่อน 10 วัน แล้วถึงค่อยไปทำ Social Security Card นะคะ ไม่ว่าจะมาก่อนวีซ่าหรืออะไรก็ตาม ซึ่งวันนี้ก็ครบกำหนดแล้วจริงๆไม่ถึงจริงๆไม่ใช่ครบกำหนดหรอกแต่ว่าจูนไปทำ15 วันพอดีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่จูนครบรอบ 2 อาทิตย์นะคะ ที่จูนมาอยู่ที่อเมริกาแล้วเนาะก็อย่างแรกนะคะที่เราต้องเตรียมไปนะคะก็คือเป็นพาสปอร์ตค่ะ ซึ่งพาสปอร์ตเล่มนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องนำไปยื่นทุกอย่างที่อเมริกา ไม่ว่าคุณจะเข้าผับเข้าแล้วก็ตาม อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องถือไปทุกที่ โอ๊ยแต่ไปทำงานไม่ต้องถือไปทุกคน แล้วก็ 2นะคะก็คือเป็นใบ application นะคะที่ to security card นะคะ คือมันจะเป็นใบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ เพราะว่าของจูนนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะได้มีการหยิบไปแล้วที่เรียบร้อยจ้า ซึ่งการที่เราจะไปทำเนี่ยคือขึ้นอยู่กับว่างานแล้วก็นายจ้างแต่ละคนส่วนตัวคือครอบครัวนายจ้างเป็นคนพาจูนไปนะคะ ในครั้งนี้ก็ อย่างแรกที่ใช้เนาะก็จูนไปถึงเนี่ย เราใช้แค่ใบสมัครกับพาสปอร์ตไปให้เขา ซึ่งเขาก็จะถามเราว่าเราเป็นอเมริกา citizen หรือเปล่า เรามาที่คำถามจูนโดนนะ คือทุกคนมันเหมือนคำถาม interview มากๆเลย แล้วก็จริงๆเขาเช็คก่อนอะเขาเช็คเอกสารเราก่อนแค่พาสปอร์ตกับใบสมัคร Social Security Card นะคะ2ค่ะ จูนโดนคำถามอะไรบ้าง <laughs> ซึ่งคำถามเนี่ยที่เราโดนคือจูนโดนคำถามว่าคุณเป็น citizen the US ใน US หรือเปล่า ซึ่งจูนก็ตอบว่าจูนไม่ได้เป็น จูนเป็น Asian people from มาจาก Thailand แล้วเขาถามจูนคำถามที่สองว่า เคยมา US มาก่อนหรือเปล่าก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าไม่เคย ไม่เคยถามว่า คุณไม่เคยมี Social Security Card มาก่อนเลยใช่ไหม ก็เลยว่าใช่ ฉันไม่เคยมี Social Security Card มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกฉันจะมาทำ นี่คือแบบ first time จริงๆ อ่ะเขาก็เงียบไป แต่เขาอะเช็คเอกสารดุมาก ดูเขาเปิดอย่างเงี้ยนะคุณเขาเปิดแบบเขาดูดูดูเหมือนกับว่ามันมีคำแฝงอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าทุกคนแบบเนี่ยเปิดหน้าวีซ่าเราจนแบบเปิดจนแบบหาหาอย่างนี้เลยจนรู้สึกว่ามีอะไรอะมันมีอะไรหรือเปล่าวะอันเนี้ยคิดเยอะมาก แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนเขาตรวจเสร็จเขาก็จะถามเราอีกว่า เราอ่ะมีหมู หรือมีอาหารด้านแบบพืชพันธุ์อะไรเงี้ยเข้ามาในอเมริกาหรือเปล่า ให้เราตอบว่าไม่มีนะคะ คือจริงๆ ตั้งแต่ตมแหละใครโดนสุ่มตรวจก็คือซวยไป แต่จริงๆเขาห้ามเอาหมูเข้าอเมริกานะคะ หมูทุกชนิดเลยนะคะ แล้วพอตรวจเสร็จเขาทำเอกสารทุกอย่างนะคะ แต่ของจูนอะโดนถามเยอะ แต่น้องที่ไปด้วยกันอะไม่ได้โดนถามเยอะ ของจูนโดนถามว่าแบบมี flight กลับจริงๆใช่ไหมอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็มี แล้วเขาขอดูdocument เพิ่มเติมมีอีกไหม ซึ่งจูนก็ได้ส่งใบนี้ไปให้เขานะคะ คือ เป็นใบหน้าพาสปอร์ตอย่างนี้หนึ่งชิ้นนะคะ เป็นใบหน้าพาสปอร์ตอย่างนี้หนึ่งชิ้น ซึ่งเป็นแบบก๊อปปี้สองนะคะ คือเนี้ยเป็นใบที่มาจากสถานทูตนะคะ เขาเรียกว่าเป็นใบ SEVIS ใช่ปะอันเนี้ยใบ SEVIS ใช่ปะ เนี่ยแล้วก็เป็นใบ SEVIS ซึ่งของจูนอะเป็นแบบก๊อปปี้นะคะ เพราะว่า SEVIS ของจูนจริงๆอะอยู่กับที่นายจ้าง จูนก็ไปให้เขา และเขาก็ดูใบนี้ด้วยค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าแบบ Student and Exchange Visitor Program นะคะ ก็เป็น SEVIS อีกใบหนึ่งที่ทางสถานทูตเนี่ยเขาจะแนบมาให้ด้วยนะคะสองใบเวลาคุณสัมภาษณ์วีซ่าผ่านนะคะ นี่ คุณจะได้สองใบนี้กลับมา ซึ่งจะมี copy และเขาก็ดูใบ confirmation นะคะ DS 160ของจูนด้วยที่เป็นใบที่จูนจ่ายวีซ่านะคะ อันนี้คือเขาเอาไปถ่ายเอกสาร copy จริง ๆ นะคะ ดูทุกอย่างแล้วก็ประเภทแบบ J1 วีซ่าอันนี้เขาดูเขาเช็คของจูนหมดเลย จูนไม่รู้ว่าเขาจะเช็คอะไรนักหนานะคะ ก็ไปถามเขาดูแล้วกันเนาะถ้าใครอยากรู้ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าคุณมีแต่แบบ copy document ใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่ค่ะ เรามีแต่แบบ copy ค่ะ เพราะว่าใบ real document จริงๆอ่ะเราอยู่กับนายจ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าโอเค that's fine แค่แบบอยากยืนยันตัวตนเฉยๆว่าเราอ่ะเป็นแบบเด็ก J1 จริง ๆ ใช่ไหมอะไรประมาณนี้เฉยๆอะค่ะ แล้วก็พอทุกอย่างมันเรียบร้อยคือทุกคนมันยืนนานมากอะ10 นาทีได้นะจูนพูดตรงๆเลย เออ แล้วทีเนี้ยแบบว่าแบบแม่นายจ้างก็ดีนะ เวลาเราโดนเรียกปั๊บอะเขาก็จะเป็น feel แบบแม่นายจ้างเดินอยู่ข้างๆด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเลยเดี๋ยวเขาบอกแบบคุณคะ เราไม่ได้เรียกชื่อคุณไปนั่งค่ะเอ้าแล้วบอกว่าเผื่อต้องการให้ฉันให้ตัวจูนอะอยากต้องการให้แบบช่วยอะไรหรือเปล่าเขาเลยว่าถ้า the girl want to bring you to แบบ something อะไรประมาณนี้บอกว่าต้องการที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวฉันจะเรียกคุณมาอีกทีนึงให้ไปนั่งเพราะฉะนั้น <laughs> ก็คือแบบแม่นายจ้างคือมาดับรถหนักหน่วงมากทุกคนแต่ก็ขำกันนะอ่ะอ่ะพาร์ทไปค่ะนี้เมื่อคุณทุกอย่างมัน everything is done นะคะ คือเขาจะให้ใบ social security card นะคะ เป็นแบบว่า administration ตัวนี้นะคะ มาให้เรา ซึ่งเขาก็จะบอกเราว่า ไม่เขาจะให้เราเช็คก่อนว่า เอกสารถูกหรือเปล่า ที่เขาปริ้นมา ถ้าบอกว่าเราถูกอะ่ะ มันก็จะผ่านไปที่ใบนี้ได้นะคะ ก็คือเป็นใบแบบ important information นะคะ ก็คือเขาบอกว่า social security card นะ this may take up to 4 weeks ก็คือจะมาอีก 4 สัปดาห์หลังจากเราทำ social security card ในวันนี้ ซึ่งบอกตรงว่านานมาก ถ้าเผื่อเมืองไหนที่แบบไม่ได้มีนายจ้างดี หรือไม่ได้มีอะไรดีๆอ่ะ อาจจะทำงาน 2 งาน 3 ยากนะคะ แต่ของจูนมีงาน 2 งาน 3 แล้ว ก็ตามนั้นเลยค่ะ แต่เขาถามเราด้วยนะว่า เราไม่ได้คิดจะมาอยู่จริงๆใช่ไหมของจูนโดนด้วยนะคะ ไม่คิดจะมาอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่คิดก็ต้องบอกต่อว่าไม่คิดนะคะ แล้วทุกคนก็ห้ามคิดที่จะมาอยู่ด้วยค่ะ ให้มาให้ถูกวีซ่าด้วยแนะนำมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เรียบร้อยกลับบ้านแล้วก็รอวีซ่าค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นการแนะนำแบบกรุบกริบกรุบกรุบกริบกริบเนาะก็ว่ากันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะจูนก็ไปแล้วค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกันนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกัน vlog หน้าค่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจเนาะบ๊ายบาย